พอร์ตเร่งฟิตนักเตะสุดโหด หวังปิดดิวไกเซโดก่อนดวลกระชับมิตรอเมริกา พรุ่งนี้มีแข่ง เจ็ดโมง อย่าลืมตื่นมาดูนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมเสียงกลับมาแล้วเสียงกลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็เย็นนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็สำหรับคนที่มาดูครั้งแรกนะผมทำเป็นตอนๆไปข้างล่างสามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไปด้วยนะครับ โอเคมาก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะครับผม A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมทักไปได้เลยนะครับผมบาลัวกันไนเซอร์ทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดบาลัวฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมอย่างที่บอกไปนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าก็ประมาณตีเอ่อก็เป็นตีหนึ่งที่อังกฤษนะก็เจ็ดโมงเช้าบ้านเรานะครับผมมีแข่งนะมีแข่งที่อเมริกานะครับผมมีอเมริกาปะวะใช่ใช่มีแข่งที่อเมริกาเออนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปเจอกับทีมของเอ่อชื่ออะไรวะไรอันเรโนเออไรอันเรโนนะครับผมก็เดี๋ยวรอดู formation จะเป็นไงเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้น่าจะมีก่อนเกมด้วยนะครับผมเดี๋ยวสี่ทุ่มมาเจอกันนะครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ค้างไว้ประมาณนี้แล้วก็ ไปเข้าข่าวของเรากันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันที่ข่าวของเบซี่ฟอฟาน่านะครับผมอันนี้การันตีแล้วนะว่าเจ็บยาวแน่นอนนะครับผมเมื่อวานเนี่ยผมพูดไปแล้วนะในในคลิปข่าวเมื่อวานนะครับผมว่าเอ้ยเจ็บนะไม่ได้ไปอเมริกานะครับผมสุดท้ายเนี่ย ข่าวก็ออกมาเรื่อยๆนะเริ่มจากแซม ซี สามสี่ห้านะครับผมบอกว่าแหล่งข่าวทางการแพทย์นะครับผมในเชลซีระบุว่าอาการบาดเจ็บของเวสซี่โฟฟาน่าร้ายแรงมากนะครับผมซึ่งกำลังดูนะครับผมว่าจะพักเป็นเดือนหรือว่าจะพักทั้งฤดูกาลนะครับผมคิดว่าการบาดเจ็บโฟฟาน่าเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อการย้ายทีมของชาโลบาด้วยนะ นาซันกิซิ่งของ ซี เอฟ ซี New Page นะครับผมบอกว่าโฟฟาน่านะครับผมเอ็นไขว้หน้านะครับผมหรือว่า เอ ซี แอล เนี่ยฉีกขาดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้ารับการผ่าตัดนะครับผมหลังจากที่ได้เข้ารับการสแกนแล้วเรียบร้อยนะ โรมาโน่นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังสำรวจตัวเลือกนะครับผมแบ็คในตลาดซื้อขายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับหรือในอีกไม่กี่สัปดาห์นะหลังจากที่โฟฟาน่าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับผมจะมีความเคลื่อนไหวนะครับผมหลังจากที่เขาได้ตัวเลือกที่ใช่นะเชลซีเนี่ยมองถึงเรื่องนั้นอยู่นะครับผมหลังจากที่จะเพิ่มข้อเสนอให้กับไกเซโดด้วยนะไม่มีทางที่เชลซีเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจุดยืนสำหรับรีไวโควิลซึ่งไม่ได้มีไว้ขายอยู่แล้วนะครับผม อย่างที่บอกนะก็มาเป็น Official อันนี้เลยนะครับผมก็คือโฟฟาน่าเนี่ยได้เข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าแล้วนะครับผม เอ ซี แอล นะโฟฟาน่าเนี่ยจะไม่ได้เดินทางไปที่อเมริกาเพื่อทัวร์ season ทัวร์ pre-season นะครับผมเชลซีเนี่ยเนื่องจากว่าจะไม่ได้ประเมินกับแผนเขาเลยนะทีมแพทย์นะครับผมได้มีการประเมินแล้วแหละว่าไม่น่าจะรอดนะครับผมน่าเสียดายที่ต้องยืนยันว่าได้ต้องรับการผ่าตัดนะครับตอนนี้โฟฟาน่าเนี่ยเริ่มพักฟื้นแล้วและทำงานกับทีมแพทย์ของเชลซีที่คอแพมในช่วงการพักฟื้นต่อไปด้วยเหมือนกันก็ เออเอาจริงๆก็ อย่างที่พูดไปนะคือ ถ้ามันสลัดหลุดไม่ได้เนี่ยเออมันมันจะผมว่าไม่น่าจะอยู่กับทีมได้ไม่นานว่ะเออก็อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงจะพักเมื่อจะพักกี่เดือนหรือจะพักทั้งฤดูกาลนะครับผมก็อ่าอันนี้เนี่ยก็นอกจากพอมีข่าวว่าเจ็บใช่ไหมอ่ะก็เริ่มจากลิสเจมาเลยนะครับผมก็มาให้กำลังใจนะบอกว่าเอ้ยฉันอยู่ที่นี่นะพี่ชายเออแล้วก็บอกเราจะกลับมาด้วยกันเราจะกลับมาแข็งแกร่งร่วมกันนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยเบนชีเวลนะก็บอกว่าเออขอให้ขอให้โชคดีนะครับผมขอให้แบบขอให้สิ่งดีๆเข้ามานะเออแบบพวกเราอยู่ตรงนี้เพื่อเพื่อคุณนะเออประมาณนั้นนะครับผมโฟฟาน่าแล้วก็มีอีกนะครับผมอ่ะคนนี้ก็มานะครับผมอ่ะเออเป็นอันนี้มิคาโลมูดิกนะครับผมมันไปยืมรูปจากบาเดชิลมาว่ะ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมขอให้หายไวๆขอให้หายไวๆบาเดชิลบาเดชิลก็ใกล้จะกลับมาแล้วแหละแต่โฟฟาน่าเนี่ยอันที่บอกก็อาจจะเจ็บยาวเหมือนกันก็เดี๋ยวต้องรู้ว่าจะเจ็บยาวไปถึงเมื่อไหร่นะครับผมก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่ากลับมาแข็งแกร่งให้ได้ไวๆนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปไปพูดถึงรีวายโควิลหน่อยนะจากโรมาโน่นะครับผมเขาบอกว่าจุดยืนของเชลซีเกี่ยวกับโควิลยังคงเหมือนเดิมนะในสองเดือนที่ผ่านมาพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นไม่ได้มีไว้ขายและก็จะไม่ได้เป็นตัวเลือกสำหรับสโมสรอื่นด้วยหลังจากที่โฟฟาน่ามีอาการบาดเจ็บไปข้อความจากเชลซียังเหมือนเดิมยังหนักแน่นเกี่ยวกับโควิลเหมือนเดิมจะอยู่ต่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีการยื่นสัญญาใหม่แล้วก็จะมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ ก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละเออแล้วก็เมื่อวานที่พอชก็พูดไปนะมีการคุยกับโควิลไปแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวคืนนี้มาฟังกันว่าพอชพูดอะไรบ้างนะครับผม ส่วนข่าวต่อไปก็เกี่ยวกับชาโลบานะชาโลบาก็อันนี้นะครับผมรายงานจากบ๊อบบี้วินเซนต์นะบอกว่าเชลซีเนี่ยพร้อมขายชาโลบาในราคาที่เหมาะสมนะแล้วเขาก็เล็งที่จะติดทีมชาติไปลุยยูโรในปีหน้าด้วยนะครับผมยังไงก็ตามชาโลบาเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะย้ายออกจากเชลซีนะแต่ถ้าได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจก็พร้อมจะเป็นตัวเลือกที่จะได้ย้ายออกไปด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ จริงๆถ้ามองว่าเป็นโอกาสก็ได้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องดูด้วยแหละว่าว่าทีมงานของพอชเนี่ยเอ้ยแบบให้เครดิตให้ค่าน้องแค่ไหนนะครับผมถ้ารู้ตัวเออไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็อาจจะเก็บไว้หรือว่าอาจจะไปหาตัวเลือกอื่นมาที่รองลงมาอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม จากข่าวกองหลังผ่านไปนะแวะไปพูดถึงมอยเซสไกเซโดแบบยาวๆหน่อยนะครับผมข่าวนี้ยาวมากนะมีจากหลายสื่อเลยนะครับผมเดวิดออนสตีนก็มานะครับผมเจคอบสไตเบิร์กนะแล้วก็แซมดีนของเทเลกราฟก็มาทอมรอดดี้ของไทม์ฟาบิซิโอโรมาโนแล้วก็ไซมอนโจนส์ของเดลี่เมลบอกไว้บอกไว้เหมือนกันนะครับผมอ่ะ รายงานจากแอตติยูเคก่อนนะบอกว่าเชลซี ได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่สองสำหรับมอยเซสไกเซโดในวันจันทร์ที่ผ่านมานะหลังจากที่ไบรตันเนี่ยปัดเสนอข้อปัดข้อเสนอนะครับผมที่หกสิบล้านปอนด์ในช่วงต้นเดือนมิถุนาไปและข้อเสนอล่าสุดที่เจ็ดสิบล้านปอนด์แบบไม่มี add-on ก็โดนปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งซึ่งนักเตะเนี่ยต้องการย้ายมาที่เชลซีนะ เจคอบไซเบอร์ของการเดียนนะครับผมบอกว่าไกเซโดเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของเชลซีนะและก็ต้องการจะเสริมทีมในตำแหน่งกองกลางเนี่ยแหละแต่ก็ยังโฟกัสไปที่ความประนีประนอมนะครับผมว่าไบรตันเนี่ยโอ้โหตั้งราคาไว้สูงมากที่ร้อยล้านปอนด์นะซึ่งทั้งสองสโมสรเนี่ยกำลังเจรจากันอยู่นะเชลซีเนี่ยหวังว่าจะปิดที่ประมาณแปดสิบล้านก็น่าจะคว้าตัวได้แล้วเหมือนกันนะครับผม แซมดีของเทเลกราฟนะบอกว่าไบรตันเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่สองของเชลซีสำหรับไกเซโดนะซึ่งเขาเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักนะครับผมในตำแหน่งมิดฟิลด์อย่างที่บอกไปนะคาดว่าเชลซีเนี่ยจะกลับมายื่นข้อเสนอที่สามนะก่อนที่จะเริ่มต้นในฤดูกาลพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับผมไบรตันเนี่ยยังคงให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับโควิลถาวรและอาจจะเป็นกุญแจในการจะปล่อยไกเซโดก็เป็นไปได้เชลซีก็พูดเหมือนเดิมนะว่าโควิลไม่ได้มีไว้ขายนะครับผมและไบรตันเนี่ยก็ยังหวังว่าจะนำเขากลับมาที่ไบรตันได้ด้วยเหมือนกันนะ เข้าใจว่าไกเซโดเนี่ยอยากจะย้ายไปที่เชลซีนะครับผมแต่ไบรตันเนี่ยก็จะขายในราคาที่เหมาะสมเท่านั้นซึ่งพวกเขาเนี่ยตั้งราคาไว้มากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยนะครับผมไกเซโดเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของไบรตันนะครับผมที่จะไปทัวร์อเมริกานะและอาจจะเจอกับเชลซีนะเมื่อทั้งสองทีมเจอกันเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันในช่วงของกระชับมิตรที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้นะ ทอมรอดดี้ของไทม์นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยหวังว่าจะปิดดีลไกเซโดนะครับผมที่ราคาต่ำกว่าแปดสิบล้านปอนด์นะเชลซีเนี่ยยืนยันว่าจะมองหาตัวเลือกอื่นแต่ไกเซโดเนี่ยยังเป็นเป้าหมายหลักในตำแหน่งกองกลางนะครับผมเชลซีและไบรตันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อเมริกานะครับผมและคาดว่าเหล่าบริหารนะครับผมทีมบริหารนะจะพิจารณาการเจรจาครั้งสำคัญก่อนที่เกมวันเสาร์นี้ที่สองทีมจะเจอกันที่เมืองฟิลาเดลเฟียด้วยนะ โรมาโน่พูดว่าสิ่งที่เราสามารถพูดได้นะมากกว่าการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเนี่ยซึ่งผมเนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยจะเพิ่มข้อเสนอในช่วงที่มีการพูดคุยกับไบรตันนะและจะยื่นมากกว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์และน่าจะเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้รับแจ้งมานะครับผม บทสนทนาที่อยู่ราคาประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ได้การันตีเงินต้นอีกรวม add-on ด้วยเนี่ยไม่เพียงพอนะครับผมที่พอจะโน้มน้าวไบรตันให้ปล่อยไกเซโดออกมานะเชลซีจะยื่นข้อเสนอใหม่แบบปากเปล่าอีกครั้งหนึ่งและจะพยายามปิดดีลให้ได้ภายในสัปดาห์นี้เลย ทิ้งท้ายจากไซมอนโจของ Daily Mail นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยจะเพิ่มข้อเสนอสำหรับไกเซโดนะครับผมแล้วก็จะพิจารณาเซนเตอร์แบ็กด้วยนะเพราะว่าตอนนี้โฟฟาน่าเจ็บ เอ ซี แอล ไปนะครับผมเชลซีเนี่ยโดนปฏิเสธข้อเสนอที่เจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับผมสำหรับไกเซโดนะแต่กำลังจะเพิ่มไปอีกประมาณแปดสิบล้านปอนด์รวม add-on ด้วยเหมือนกันนะไบรตันเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอที่เจ็ดสิบล้านปอนด์เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้ยื่นมานะครับผมก็ต่อสัญญาใหม่ไปอีกสี่ปีนะแล้วก็ได้รับความต้องการนะแบบจะย้ายทีมนะได้ทราบทราบถึงความต้องการของไกเซโดว่าจะย้ายทีมหากได้รับความสนใจในระดับเดียวกันในช่วงซัมเมอร์นี้ ยังไงก็ตามนะครับผมการที่อาร์เซนอลเนี่ยเซ็นสัญญากับเดคเคนไรส์นะจากเวสต์แฮมไปที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เนี่ยทำให้เวสต์แฮมเนี่ยทำให้โทษทีกลับทำให้ไบรตันเนี่ยกลับมาคิดถึงเรื่องค่าตัวของไกเซโดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าไบรตันเนี่ยอาจจะต้องการเงินอีกประมาณสามสิบล้านปอนด์หรือมากกว่านั้นสำหรับไกเซโดนะครับผมแล้วก็เชลซีเนี่ยอาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ตามในตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับไกเซโดแล้วได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ ผมคิดว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เรารู้มาอยู่แล้วนะแต่ก่อนหน้านี้เหมือนไม่รู้ทีมเรากวนตีนหรืออะไรสักอย่างเหมือนกันนะก็คือเหมือนแบบหกสิบก่อนเจ็ดสิบก่อนอะไรประมาณนี้เหมือนเรารู้ราคาสุดท้ายเขาอยู่แล้วอะแต่คือคงไม่ได้แบบ เรามองอีกดีนะถ้าหมุนยื่นไปแปดสิบล้านเลยเขาน่าจะขอมากกว่านั้นแต่ถ้าเรายื่นเราเรายื่นต่ำยื่นต่ำแล้วก็ไปเอ้ยไปจบที่ประมาณแปดสิบบวก add-on อะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันสามสิบล้านปอนด์อาจจะเป็นที่แบบเรื่องของ add-on ไปอีกทีหนึ่งด้วยนะอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันว่าจะเป็นยังไงสำหรับดีลของมอยเซสไกเซโดนะครับ โอเคข่าวต่อไปยังอยู่ที่กองกลางนะครับผมไปพูดถึงเจ้าหนูกาลาเกอร์หน่อยดูเส้นขานี่ขาแม่งโอ้โห โคตรตึงโคตรเปรี้ยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจาก Sky Sky Sport นะครับผมแล้วก็เจคอบไซเบอร์ของการเดียนนะ บอกว่าเวสต์แฮมนะครับผมให้ความสนใจกาลาเกอร์นะที่เขาเหลือสัญญาอีกแค่สองปีแล้วก็เชลซีเนี่ยพร้อมจะต่อสัญญากับเขานะแล้วการย้ายทีมเนี่ยเป็นไปได้มากขึ้นนะครับผมอยู่ที่ว่ากาลาเกอร์จะเป็นคนผลักดันเองหรือเปล่า โปเชติโน่นะมีแผนที่จะมีกาลาเกอร์เป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้าแล้วก็เข้าใจว่าเชลซีเนี่ยตั้งราคาไว้ที่มากกว่าสี่สิบล้านปอนด์เลย เจคอบไซเบอร์ของการเดียนนะครับผมว่าอนาคตของกาลาเกอร์เนี่ยมีความไม่แน่นอนที่เชลซีนะซึ่งเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยต้องได้รับบทบาทที่ไม่คุ้นเคยด้วยเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะครับผมต้องรอดูนะว่าเชลซีเนี่ยจะเตรียมขายกาลาเกอร์ออกไปหรือเปล่าและต้องการค่าตัวที่เท่าไหร่ซึ่งตอนนี้มีทั้งเวสต์แฮมและสเปอร์ให้ความสนใจอยู่ด้วยเชลซีเนี่ยพร้อมจะรับฟังข้อเสนอของกาลาเกอร์ซึ่งโปเชติโน่จะจับดูฟอร์มจะจับตาดูฟอร์มของเขาในช่วง pre-season ก่อนด้วยเหมือนกันก่อนจะตัดสินใจเรื่องนี้นะอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไงถ้าเกิดขึ้นมานี่ก็ ก็เออก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมอ่ะกาลาเกอร์ผ่านไปนะครับผมทีนี้ ไปพูดถึงทีมงานหน่อยนะครับผมอ่ะตอนนี้ถึงอเมริกาแล้วเรียบร้อยนะครับผมส่วนลิเจมเนี่ยกำลังจะตามมานะโพสต์ Instagram โพสต์ story แล้วเรียบร้อยว่าเจอกันนะครับผมตอนนี้น่าจะอยู่บนเครื่องน่าจะอยู่บนเครื่องนะครับผมรวมถึงคนนี้นะครับผมเอนโซ ฟ r นันเดสนะครับผมก็มาจอยที่อเมริกาแล้วเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เนี่ย อ่ะจากที่ทุกคนซ้อมมาอะไรประมาณนี้มันมีรายงานจากไซมอนจอห์นสันของ Athletic ยู เค นะครับผมบอกว่า แหล่งข่าวบอกว่าช่วง pre-season ตอนนี้นะเป็นเรื่องที่ยากลำบากในที่สุดของร่างกายของนักเตะนะครับผมในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเลยเขาบอกว่ามันมากกว่าภายใต้การคุมทีมของทูเคิลอีกนะครับผมเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยมาตรฐานเนี่ยมันสูงขึ้นมากกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาอย่างมากเลย การฝึกซ้อมเนี่ยถูกถ่ายด้วยกล้องนะครับผมที่ติดตั้งไว้ที่คอปแฮมทุกครั้งซึ่งช่วยให้ทีมงานของโปเชติโน่เนี่ยสามารถเก็บ footage ทุกอย่างเนี่ยมาดูเรื่องของการฝึกซ้อมและถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยอาจจะเน้นไปที่ individual แบบเป็นคนแบบทีละคนไปเลยก็ได้ และนั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องแก้ไขนะครับผมในทางกลับกันเนี่ยเป็นการที่เอ้ยจะดูว่าชื่นชมนะครับผมในบางคนเนี่ยบางสิ่งที่อะไรที่สามารถขุดเรื่องความพิเศษออกมาได้หรือเปล่า สิ่งที่ได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังนะครับผมได้มากขึ้นนะเมื่อนักเตะเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โรงยิมนะครับผมแล้วก็ระดับการซ้อมเนี่ยการออกกำลังกายจะถูกตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนะในขณะที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับผมมีนักเตะบางคนเนี่ยไปซ้อมในโรงยิมแล้วก็ออกมาก่อนด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะตอนนี้เนี่ยไม่มีใครออกไปก่อนเวลาที่ควรจะต้องฝึกซ้อมได้อีกนะครับผม นักเตะทุกคนเนี่ยออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะซึ่งสามารถยกระดับของการออกกำลังกายทั้งในสนามนะครับผมแล้วก็ภายในอาคารไม่เพียงแค่ช่วยให้นักเตะเนี่ยมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นแต่ยังสามารถบอกด้วยว่าพอสเนี่ยมีนักเตะคนไหนที่อยู่ในระดับความต้องการของเขามากแค่เออมากประมาณกี่คนนะครับผมก็สามารถเลือกได้ว่าคนไหนอยู่ในระดับความต้องการของเขาหรือเปล่าอยู่ในมาตรฐานของเขาหรือเปล่านะครับผม โปเชติโน่เนี่ยได้มีการพูดคุยตัวต่อตัวกับนักเตะหลายคนนะครับผมเพื่ออธิบายว่าวิธีคิดของเขาเป็นยังไงแล้วก็คาดหวังอะไรจากนักเตะทุกคนนะครับผมแต่เขาเนี่ยยังขอความคิดเห็นของพวกเขาด้วยนะครับผมเรื่องถึงรู้สึกว่ามันมีสิ่งอะไรที่หายไปหรือเปล่าและสิ่งต่างๆที่ของเขาเนี่ยมันผิดพลาดในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมแล้วก็ซึ่งนักเตะเนี่ยต่างเปิดใจนะแล้วก็ไว้ใจและสามารถพูดได้อย่างเต็มที่นะครับผมการทำงานเกี่ยวกับแผนการเล่นนะครับผมเริ่มต้นขึ้นนะครับผมเขาบอกว่าพอเนี่ยอาจจะเล่นด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ในฤดูกาลนี้นะครับผมซึ่งจะรวมฟูลแบ็กเนี่ยให้ดันสูงขึ้นนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังต้องการนักเตะสไตล์เบอร์สิบนะที่คอยสร้างสรรค์เกมอยู่หลังกองหน้าและต้องการให้เล่นช่วย press เลยนะครับผมตั้งแต่แดนบนตั้งแต่แดนนะแบบตั้งแต่ฝั่งแนวรุกมาเลยด้วยซ้ำไปอ่ะก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เนี่ย เจ็ดโมงน่าจะได้เห็นแผนของพอร์ตมากขึ้นนะจะได้ดูทรงว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่อย่างที่บอกคือการเอาจริงๆนะการที่โฟฟาน่าเนี่ยเจ็บไปเนี่ยอาจจะเป็นว่าการซ้อมมันเข้มข้นขึ้นจริงๆจนแบบเฮ้ยเนี่ยขนาดแค่ซ้อมเนี่ยยังเจ็บเลยแสดงว่ามันมีนักเตะหลายคนแหละที่ความฟิตมันไม่ถึงและร่างกายมันมันอาจจะมันอาจจะส่งผลอะไรประมาณนี้เออเครื่องโฟฟาน่าก็เห็นได้ชัดนะก็เดี๋ยวรอดูว่าความฟิตของนักเตะของเราจะดีขึ้นด้วยหรือเปล่าจากการฝึกซ้อมของโปเชติโน่แล้วก็ทีมงานนะครับ โอเคอ่ะ คนที่อยู่อเมริกาพูดถึงไปแล้วนะครับผมคนที่ยังอยู่คอปแฮมล่ะอ้าวอย่างซีเยกโอบานะครับผมแล้วก็โบยานเนี่ยถ่ายรูปคู่กันเมื่อวานนะครับผมอ่ะบอกว่าอ่ะตอนนี้ก็พร้อมพร้อมเดินหน้ากันต่อไปนะครับผมแล้วก็รายงานจากอาเดียนคายุมบ้านะอาจจะมีลูกากูเนี่ยตามมาสมทบด้วยนะครับผมหลังจากที่เลื่อนวันกลับออกไปอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะก็เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะทีนี้ไปพูดถึงคนกลางอย่างโอบาเมยองหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่แล้วก็นิซาคิเซล่าแล้วก็ซันติอากูน่านะครับผมบอกว่า โรมาโน่เนี่ยบอกว่ามาร์เซย์นะครับผมแล้วก็โอบาเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงสัญญาสามปีแล้วนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะโอบาเนี่ยพร้อมย้ายไปที่มาร์เซย์นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมองโลกในแง่ดีและมีความมั่นใจว่าจะปิดดีลได้การเจรจากับเชลซีเนี่ยคาดว่าจะไม่ซับซ้อนมากนะครับผม นิซาคิเซล่าของอิมนิ่งซันดาร์ดบอกว่าโอบาเนี่ยได้ตกลงย้ายไปมาร์เซย์แล้วนะครับผมและจะพิจารณาลดค่าเหนื่อยลงด้วยนะแต่เชลซีเนี่ยได้บอกว่าต้องการค่าตัวยืมมันห้าล้านปอนด์นะครับผมสำหรับโอบานะมาร์เซย์เนี่ยหวังว่าจะเซ็นฟรีนะครับผมและหลังจากที่ตกลงนะครับผมสัญญาสองปีและมีออปชั่นขยายอีกหนึ่งปีด้วยเหมือนกัน ทิ้งท้ายจากซันติอาคูน่าของฟุตแมกาโต้นะครับผมว่าเชลซีและมาร์เซย์เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงสำหรับโอบาแล้วโอบานะครับผมได้ไฟเขียวนะครับผมให้ย้ายไปที่มาร์เซย์แล้วมีความคืบหน้าในการเจรจาสำหรับทุกฝ่ายด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวรอ here we go จากโรมาโน่อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ไม่น่าจะพลิกอะไรมั้งเออถูกไหมอยากอยู่ยุโรปต่อก็อย่างที่พูดมาก็จะได้ไปเล่นมาร์เซย์ด้วยอยู่ที่ว่าจะปิดดีลกันในรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ โอเคเอาข่าวต่อไปยังอยู่ที่เอ่อลีกเอิงนะครับผมแต่เป็นเกี่ยวกับคนนี้นะเอลิวาฮินะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานนะครับผมจากฟุตแมคคาโต้นะบอกว่าเชลซีและมงปลีเยนะครับผมได้มีการเจรจากับวาฮินะครับผมแล้วก็เชลซีเนี่ยหวังว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้และจะส่งวาฮิไปยืมตัวที่ซาลซ์บวร์กก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลด้วยนะแล้วก็จะกลับมาที่ทีมเนี่ยประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะเพื่อจะดูฟอร์มต่อไปนะครับผม ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่ดูลังเลนะนั่นก็คือคนนี้นะครับผมมาติวฟังกานะอันนี้เนี่ยรายงานนะครับผมจาก Globo Esporte นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับมาติวฟังกาแล้วนะครับผมและตอนนี้เนี่ยอาจจะมีความเสียเปรียบนิดนึงนะเพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยอาจจะส่งตัวไปที่สตาร์สบวกด้วยนะขณะที่คริสตัลพาเลซที่ยื่นซื้อน้องเหมือนกันเนี่ยต้องการจะให้เขาเล่นที่พรีเมียร์ลีกและฟังกาและฟาเมงโกเนี่ยต้องการค่าตัวอยู่ประมาณยี่สิบห้าล้านยูโรนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะจะจะเลือกเล่นพรีเมียร์ลีกอ่ะถ้าเลือกเล่นพรีเมียร์ลีกก็อาจจะไปคริสตัลพาเลซเลยนะครับผมแต่ถ้ามามาเราก็อาจจะได้ไปอยู่ที่ซาลซ์บวกก่อนนะแล้วก็ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมรายงานจากโรมาโน่นะเกี่ยวกับอีธานอัมพาดูนะครับผมบอกว่าได้มีการกำหนดตรวจร่างกายกับลีดส์แล้วเรียบร้อยนะครับผมซึ่งจะเซ็นสัญญาวันนี้แหละเพื่อย้ายออกจากเชลซีที่ราคาประมาณเจ็ดล้านปอนด์เงื่อนไขส่วนตัวตกลงกันได้แล้วและเชลซีเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์จากการขายในอนาคตด้วยเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนั้นเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าอยากจะเล่นเซนเตอร์นะเดี๋ยวรอดูว่าถ้าย้ายไปที่ลีดส์เนี่ยจะได้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างที่ต้องการหรือเปล่านะครับ อ่ะทิ้งท้ายอีกสองข่าวที่เกี่ยวกับดาวรุ่งนะครับผมอันนี้เนี่ยคนนี้นะครับผมเป็นรายงานจากโรมาโน่เหมือนกันนะครับผมคนนี้เนี่ยชื่อว่าออลลี่แฮร์ริแฮร์ริสันโทษทีออลลี่แฮร์ริสันนะครับผมอันนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยเขาบอกว่าได้เซ็นสัญญากับออลลี่แฮร์ริสันนะครับผมดาวรุ่งของนิวคาสเซิลแล้วแฮร์ริสันเนี่ยอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยจะใกล้ย้ายไปออกจากนิวคาสเซิลนะครับผมจะอยู่ที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีนะครับผมนำหน้าไบรตันแล้วก็วูฟนะในการเซ็นสัญญากับน้องด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ เล่นมิดฟิลด์นะครับผมจะดูเนี่ยน่าจะตัดเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่าจะเชื่อไม่น่าจะเป็นแบบเบอร์สิบอะไรอย่างงี้มั้งหูสูงอยู่เหมือนกันนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมไปหาข้อมูลมาแล้วไม่มีส่วนสูงของน้องเลยก็อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงและจะได้เล่นกับทีมเมื่อไหร่นะครับผมโหสิบห้า สิบหกนี่อีกนานอีกนานเลยต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ทิ้งท้ายกันที่ข่าวของโอมารีฮัตจินสันนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากนาธานคิสซิ่ง ซี เอฟ ซี New Page นะบอกว่าอิปสวิชนะครับผมได้มีความคืบหน้าในการเจรจากับเชลซีนะหนึ่งความเป็นไปได้ที่จะยืมตัวโอมารีฮัตจินสันไปร่วมทีมนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการประกาศเมื่อไหร่นะครับผมก็น่าดูน่าดูเหมือนกันนะเออว่าจะไปโดดเด่นในแชมเปี้ยนชิพแค่ไหนนะครับผมสำหรับโอมารีฮัตจินสันนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมก็จะจากกันไปขอฝากไว้ด้วยเลยนะครับผมกับอันนี้นะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดนะครับผม A Ray of Sunshine แล้วก็ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ โอเคส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะครับผมบาโลคอนไนเซอร์ทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดบาโลฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะคิดเห็นยังไงอ่ะนักเตะพอร์ตฟิตนักเตะโหดๆเลยอ่ะคิดว่าร่างกายจะดีขึ้นไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีคำตอบนะครับผมตอน เจ็ดโมงนะอย่างที่บอกนะครับผมแล้วก็ไกเซโด มันต้องปิดแล้วแหละเออมันอยู่ที่ว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ต้องคงต้องเร่งปิดด้วยอาจจะแบบไม่ไม่อาจจะเห็นได้ก็ได้นะเหมือนแบบตอนที่ไกเซโดเนี่ยไม่เจอไบรตันเออเขาเลยนะไม่ได้อยู่ไบรตันและมาอยู่กับเชลซีแล้วไปเจอไบรตันเองอย่างนี้ก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมไลน์คอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย